เทศบาลบ้านเลนที่จังหวัดอยุธยานะคะ ต้องประสบกับภัยน้ำท่วมมานานกว่า สอง เดือนแล้วค่ะทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องเดือดร้อนกันมากค่ะ แต่เมื่อทีมนักแสดงช่อง สาม และรายการตู้ปนข่าว สาม นะคะ ได้ลงมาช่วยที่พื้นที่นี้ค่ะ ก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างดีค่ะ ทันทีที่ทีมช่อง สาม นำโดยอากอบสุขชมพู่อารยา ปอทฤษฎีและปูมินดาผู้ประกาศข่าว ลงพื้นที่แจกถุงยังชีพจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านครอบครัวข่าว สาม ในจุดแรกอย่างใกล้ชิด ก็สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก และเมื่อนักแสดงทุกคนได้เห็นความเดือดร้อนก็สู้ต่อเต็มที่ ลงเรือท่ามกลางแดดร้อน แจกถุงยังชีพร่วม ห้าร้อย ถุง สุขาลอยน้ำและน้ำดื่มต่อตามบ้านที่ผู้ประสบภัยไม่สามารถออกมาได้ รวมทั้งที่ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยหมู่ สิบสอง ที่ชาวบ้านย้ายเข้ามาอยู่กว่า สิบ ครัวเรือนค่ะ
ทุกๆ คนเดือดร้อนมากนะครับ ความช่วยเหลืออาจจะไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราขอบอกว่าเรามาด้วยใจเราเต็มใจที่จะช่วยเหลือทุกๆ คนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือโปรดรอนะครับ จะมีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือท่านแน่นอนครับ
เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นะก็ถือว่าดีที่สุดแล้วทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะคะแล้วก็ทุกอย่างที่ทำได้ค่ะ
เทศบาลตำบลบ้านเลนจังหวัดอยุธยาเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำและติดแม่น้ำเจ้าพระยา จึงต้องรับภาระน้ำท่วมอย่างหนัก ซึ่งที่นี่ยังคงต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ไม่ต่างกับพื้นที่อื่นๆค่ะ